เอาละครับวันนี้เราจะมาทายสถานที่ anime อ่า
กติกาง่ายๆคือเดี๋ยวรูปขึ้น
อ่า
แล้วก็กดกระดิ่งก่อนตอบ พร้อมแล้ว ถ้าตอบรู้กดกระดิ่งนะ
ได้
โอเคหนึ่งสอง
คิมิสโนะยายบะ
ถูก
ไอ้เหี้ย รูปมันขึ้นเลยมันกดแล้ว
อันนี้มันรูปใหญ่สุดแล้ว
ความเร็วอ่ะ
มึงไปหาเน็ตมาโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ฉันอะความเร็ว
อันนี้คือรู้อยู่แล้ว
ไม่เน็ตกดเร็วแล้วก็
เอาแล้วสถานสถานที่นี่คืออะไรเนี่ย
ไอ้มันคือบ้านที่มันรวมเสาหลักอ่ะเป็นบ้านเหมือนบ้านตระกูลหลักปะ
ที่ประชุม
อ่า
ใช่ไหม
ได้ประมาณ
ไอ้รู้แค่นั้นแหละ
โอเค
ที่ที่ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ รอยแผลเป็นรอยแผลเป็นเยอะ
ห่อห่อไม่ใหญ่
อ๋อ โอเคอาร์มได้หนึ่งคะแนน วู้ เย็ดแค่
ๆเก่งเก่งว่ะเฮีย
ไปรูปที่สองนะ ไป
วันพีซ
ถูกต้อง
เกาะวาโนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง โอ้
เออว่ะมันใช่ว่ะ
เออ นี่โอ้โห ตอนแรกดูว่ารูปนี้ง่ายนะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแต่ว่าตึกซ้ายเนี่ยเหมือนโจโจ้นะ
อ่า เหมือนเจอโจ้เหรอ
ธีมอะ
อ๋อ คล้ายๆกันสี่สี่อ่าอาร์มได้อีกหนึ่งคะแนนโอ้ย
สีสีสี เนี่ยตอนแรกนึกว่าจะกดแล้วนะก็เลยแบบโอเค
อ๋อ
รอก่อนอ้าวเชี่ยวไม่กดเอาเลยละกัน
อ่าโอเค รูปที่สาม
ได้ นารูโตะ
ถูกต้อง ถูก โอ้โห
วันแมนคิววันแมนคิว
เฮ้ยเอ็นลองวิเคราะห์หน่อยมันคิดว่าทำไมมันเป็นนารูโตะรู้ไหม
ไอ้ที่ที่ฝึกว่ะ
เออถูกใช่ที่ฝึกสามคนมันเป็นแบบสามคนไง
เออ ลานฝึกลานฝึก ลานฝึกสมัยแบบชิงกระดิ่งอ่ะ
อ๋อ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออชิงกระดิ่งดิ้งดิ้งอ่ะ
เฮ้ยมันมีกี่รูปเนี่ยเฮียกูตามไม่ทัน
มีประมาณสิบ
<laughs>
อ๋อสิบรูป
ลูกอ่าโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวอีกผมอีกผมตอบอีกสองลูกคือชนะแล้วนะ
อ๋อถือว่าเอาขิงกันเลยแล้วกันนะอ่ะตอนนี้อาร์มสามคะแนนนะครับผม
เออ
โอเครูปที่สี่ ไป ไอ้เหี้ยที่ใช้
เอา
กดก่อน
ไอ้เกิดชาตินี้ป่ะ
เกิดชาตินี้ยังไม่ใช่ครับ
เนี่ยมันชื่ออะไรวะ
ยังไม่ใช่นะ
วิลเลนซาก้าเหรอ
ยังไม่ถูก
เหี้ยมันเรื่องเหี้ยอะไร
ลองดูดีๆลองดูดีๆ ถ้าอยากตอบกดนะครับ ต้องกดก่อนนะ ถ้าอยากตอบต้องกดก่อน
มันมีเรื่องอะไรอีกวะช่วงเนี้ย
เอาใบก่อนแล้วกันใบก่อนแล้วกัน
เออใบใบสักหน่อย
อ่าใบก่อนว่ามันคือการ์ตูนเก่าไม่ใช่การ์ตูนใหม่
การ์ตูนเก่าด้วย
ตูนเก่า
อ่ามันคือการ์ตูนเก่า
บีดเหรอ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ บีดไม่มีธีมนี้
ไม่คือไม่ใช่นอน
ธีมของเรื่องเนี่ยเป็นการ เขาเรียกว่าจะไม่ว่าไงดีอะ เป็นการคัดเลือกตำแหน่งตำแหน่งหนึ่ง เป็นเหมือนว่าคัดเลือกตำแหน่งเนี้ย ทุกคนอยากได้ตำแหน่งนี้มาก อยากตอบกดนะฮะอยากตอบกด
ชิง ชิงตำแหน่ง ชิงชิงตำแหน่งกัน
ฮันเตอร์อะ
ถูกต้องครับฮันเตอร์
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ได้ไกลเลยด้วยว่ะ
ฮันเตอร์ครับถูก
แต่แต่คิดว่า
อะไร
ต้อง
น่าจะใช่ฮันเตอร์
อันเนี้ยมันคือทางเข้าที่จะไปอ่าปราบไอ้มดอ่ะ
อ๋
หรอ
ปราบ
โอ
อ
เมืองมดอ่ะอ่า
้
นี่แหละเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
โหล จำไม่ได้เลย
ดูไม่ถึงเลย
แต่นี่ดูถึงดูถึง
เอได้หนึ่งคะแนน
ไอ้สัส
อ่ะรูปที่สี่นะครับผมพร้อมแล้วไป
My Hero
ไม่เหี้ย
อาร์มอาร์มต้องให้อาร์มอาร์ม
ครับ My Hero Academia
ถูกต้อง
ตึกมาขนาดนี้
ยู เอ อ่ะ
ยู เอ ยู เอ ตึก ยู เอ โอ้ยเฮียเก่งอะไรขนาดนั้น
บอกเลยว่าเรื่องนี้กำลังดุเดือดเผ็ดมันเลย
โอ้ยกำลังดูเดือดเดือดเดือดซีซั่นนี้ยิ่งสุดยอดมาก
แบบว่า โคตรสนุก
อ่าอ่ะภาพต่อไปเอมต้องสู้หน่อยนะเว้ยเอม
สู้อยู่เนี่ย
นะ
ปฏิกิริยาต้องมาเลย
ไป
เรื่องอะไร
ไททันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เรื่องอะไรวะ
ให้ให้ให้คุณตอบ
<laughs> ไอ้เหี้ยขอดูลายเส้นก่อน ไอ้มันทำ ทรี ดี มันทำ ทรี ดี รถม้า
อ่ะ
สสลามเหรอ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่สลาม
ใช่ไม่ใช่สลามเพราะว่าสลามไม่ทำ ทรี ดี รถม้า
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
มีมีแบบคิดไหม
แล้วตอนเนี้ยคืออันเนี้ยธีมแบบเนี้ยธีมเมืองอ่ะมันจะเป็นยุคแบบว่า
กาผู้กาโล่เหรอ่ะ
กาโร่
ผู้กาผู้กาโล่
คูกาโล
ผู้กล้าแห่งโลก
ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ฮะยังไม่ใช่ผู้กล้าแห่ง
ไม่ใช่
รู้ไม่
โลก
ไม่ใช่
อิเซไคหมดอะ
เออเพราะว่าธีมเมืองมันจะเป็นแบบว่าแบบยุคยุคแบบพีเรียดพีเรียดอ่ะเอ
อ่า
อ เออเรียกถูกป่ะไม่รู้
ก็ต้องต้องแน่นอนว่าเป็นอิเซไกอยู่แล้วเป็นต่างโลก
ใช่ใช่ใช่แบบว่า
มีไหมมีไหมพอไหมมันมีแค่รูปนี้แหละรูปเดียวไม่มีรูปอื่นให้หรอก
หรือว่ารูปนี้มันเป็นรูปกวนตีนของเรื่องเรื่องอื่นแบบว่ากินทำมงกินธรรมะอะไรอย่างงี้แต่ไม่น่าใช่กินธรรมะไม่ทำสามดี
ไม่ไม่ โอ้โห
ไอ้เกิดชาตินี้อ่ะ
ไม่ใช่ฮะยังไม่ใช่เกิดชาตินี้ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ มีมีใบอ่ะขอใบอ่ะใบเพิ่มใบเพิ่ม
มันไล่ไล่หมดเลยอะ
คืออิเซไกอะถูกแล้วแต่ว่าก็เป็นการ์ตูนเก่าเหมือนกัน
การ์ตูนเก่าด้วย
อ่าเป็นการ์ตูนเก่าอิเซไกมีไหมมีไหมมีมีหลุดมาบ้างไหม
เชี่ย Fairy Tail เหรอ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่แฟรี่
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เทลฮะเอา ขึ้นต้นด้วยตัว R การ์ตูนเรื่องนี้ชื่อว่าขึ้นต้นด้วยตัว R ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีแฝดที่ดังมาก
รีซิโร่อ่ะ
ถูกต้องครับลีซีโร่
เฮ้ย
เอาเป็นอิเซไกไหม
อ่ะ
ใช่
อ่า
เป็น
ใช่
เก่าไหมล่ะ
ไม่นะ
เก่าว่า
เออเก่าอยู่นะ
เออภาคหนึ่งเก่าอยู่
แค่แค่แค่เออ
อ่า
ภาคหนึ่งภาคหนึ่งนานละ
รู้จักภาคไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้มันมีหลายภาค
ใช่
อ่า
ผมมาแฝดมารู้เลยอะ
เอได้หนึ่งคะแนน
เขาเรียกว่าเก็บเก็บตก
เก็บตกเก็บตก
ไม่เน้นไวเน้นเน้นวิเคราะห์
อ่ะรูปต่อไปพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เฮียไอ้สัส
ใครว่าไม่เห็นน่ะมันถึงกดดูอยู่อ่ะ
ดูนิ้วค่ะ
โอ้ยเอาเอาไหมเอาคะแนนไหมเอาวะ
อ๋อ
เอาเลย
เอ้ย Sword Art Online ครับ
อ่ะถูกต้องครับ
เออ
Sword Art Online ง่ายเลยลูกนี้
เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดูแค่รอบปีดูดูแค่ซีซั่นเดียวอะ
ซีซั่นเดียวเอาซีซั่นอื่นไม่ดูหน่อยเหรอ
ซีซั่นอื่น ไม่ได้ดูเอ้ยเอ้ยดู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 จำผิดจำผิด
อ่าโอเคตอนนี้อาร์มห้าคะแนนแล้วว่ะโอ้โหเอตามไม่ทันละ
คนเรื่องคนเรื่อง ก็คือขึ้นหกปุ๊บชนะแล้ว
อ๋อคุณหงโอเคโอเค
เออพอขึ้นหกปุ๊บผมปล่อยคะแนนเลยแต่ผมบอกบอกเลยเอ้ยพี่อันนี้อันนี้นี่
โอเคได้ได้ อ่า
อื ม
อ่ะรูปต่อไปพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
วันพันแม่น่ะ
บอลทำได้ถูกต้อง
เออ
เอออพาร์ตเมนต์
ชัดชัดอ่ะคือคือถ้าเอามาแค่ตึกเนี่ยน่ะอันนี้น่าเดาอยู่
แล้วถ้าตึกนี่ยาก
เออ
เออแต่ที่เชี่ย
กว่า
น่าเดาอยู่
โดนหัวเนี่ย
มีสองคนนี้อ๋อ
แล้วตบโดนตบไส้ทะลุหมดอ่ะ
โอเค โอเค มาเดี๋ยวรูปต่อไปเลย รูปต่อไปสามสองหนึ่ง
โตเกียวกู
ถูกต้องครับโตเกียวกู ถูกต้องโอ้โห เอฟไม่ไม่มีคิดหน่อยวะหรือว่าช้าไปหน่อย
ลังเลลังเล
ลังเลคิด
ลังเลระหว่างเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ลังเลระหว่างไอ้เรื่องไอ้ไอ้โรงเรียน
โรงเรียนพนันใช่ไหมเหมือนกันแว็บแรกเหมือนกันเพราะ
เออ
อ่า
ว่าพื้นพื้นมันเป็นลายตารางแบบเนี้ย
โอเคมา
เอ้ย
รูปต่อไปน่าจะรูปสุดท้ายแหละถ้าจำไม่ผิดมา
เอ้ยเออชนะได้ว่ะ
สามสองหนึ่งไป
ไม่
อ่ะใช่แล้วรูปสุดท้ายแล้ว
เออไม่มีในหัว อันนี้น่าจะเป็นเรื่องเก่าอีกเรื่องหนึ่ง
Fairy Tail อ่ะ
Fairy Tail ถูกต้อง เฮ้ยรู้ได้ไงรู้ได้ไงวะ
เคยดูจำได้อยู่ไอ้เกาะเกาะนี่ไง
อ๋อเคยดูเหรอ อ๋อ
เฮ้ย
ที่ที่มันฝึกไอ้ที่มันรับสอบอะไรสักอย่างปะ
ใช่ใช่ใช่ที่มัน
แต่เอา
เออ
สอบ
จริงนะดูแค่น้ำก็รู้แล้วว่า Fairy Tail
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ลายเส้นน้ำมันใช่
แล้วไม่กด
ก็ให้
โอ้โห
มาสรุป
มา มาสรุปคะแนนกันดีกว่า อามได้หกคะแนน
ก็บอกแล้วพอหกปุ๊บผมก็ปล่อยแค่นั้นน่ะ
เอได้สี่คะแนนโอ้โหผู้ชนะเป็นอาร์ม เย้